ปลดล็อกท่า dip 7 วันจริงไหมครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูทั้งรูปธรรมและนามธรรมครับ ท่า dip มันก็คือท่าบังคับครับท่าพื้นฐาน compound exercise ที่คุณจะต้องปลดล็อกให้ได้ครับ น้องเขาซื้อบาร์ตั้งแต่วันที่ 28 มกราครับผม และเริ่มฝึกท่า dip ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาครับ ก็คือฝึกครั้งแรกก็คือให้สังเกตดูครับอกล่างน้องก็คือยังไม่ถึงบาร์นะครับ วันที่ 7 กุมภาครับผมก็คือน้องเขาสามารถปลดล็อกท่า dip ได้ครับให้ดูดิครับนี่ จังหวะที่ลงก็คืออกล่างถึงบาร์ครับก็ดันขึ้นไปครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่าน้องเขามีพื้นฐานวิดพื้นในระดับหนึ่งนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าน้องตอนแรกเรามาฝึกครับก็คือท่าวิดพื้นก็คือผิดหมดเลยครับ ก็คือหลังแอ่นครับผมแล้วก็คือขึ้นลงไม่สุดครับ ผมก็เลยให้น้องเขาปูพื้นฐานในท่า knee push up ไปก่อนครับ คือการวิดพื้นท่าคุกเข่าครับผม พอเริ่มแข็งแรงแล้วผมก็ให้น้องเขาวิดพื้นท่าปกติครับ พอวิดพื้นท่าปกติจนแน่นครับ ผมก็แนะนำให้น้องเขาซื้อบาร์เพื่อที่จะมา dip ครับ ส่วนใครที่ยัง dip ไม่ได้รอติดตามครับ แล้วก็ใครที่กำลังฝึกวิดพื้นอยู่ครับ ก็รอติดตามครับผม เราจะสามารถปลดท่า dip ได้ยังไงรอชม